เป็นไงเย็นนะ
เย็นมากเลย
แม้ว่าไกลกันแค่ไหน
เออ
ใจยังคงผูกพัน ไม่เปลี่ยน แม้ไม่มีมือให้จับ แต่รักนี้ยังคง อยู่ในใจ ทุกคืนที่เหงา
อร่อยไหม
และคิด
โอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ
ฉันจะส่งใจ
เนี่ยส้มตำ
ไปถึงเธอ
ยำ แซ่บป่ะ แซ่บ
ระยะทางไม่สำคัญถ้าหัวใจยังมั่นคง
แซ่บไหม ข้าวเหนียว
แม้จะไม่เจอหน้า แต่รักเรายังแข็งแรงเหมือนเดิมไม่ว่าเวลาจะผ่านไป
น้ำจิ้มก็แซ่บ
ฉันจะรอเธอ เสมอ เสียงหัวเราะของเธอ ยังคงเป็นเพลง ในใจ แม้ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ฉันเชื่อว่าเรา จะได้ พบกัน อย่าท้อใจ ในคืนเหงา เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ระยะทางไม่สำคัญเธอหัวใจยังมั่นคง แม้จะไม่เจอหน้า แต่รักเรายังแข็งแรงเหมือนเดิมไม่ว่าเวลา
ต้องขอไม่บอกไม่รู้อะ
จะผ่านไป
ปล่อยปล่อยห่วงยาง มึงปล่อยดิ
ฉันจะรอเธอ เสมอ
ปล่อย
แค่เธอยังคิดถึงกัน
เอาดี เอาไปอีกไปอีก
แค่นี้ก็มีพลังมากพอ
เนี่ย ค่อยๆเลาะมา ค่อยๆเลาะมา
เธอหัวใจยังมั่นคง แม้จะไม่เจอหน้า
ค่อยๆเลาะมา
เรายังแข็งแรง
เดินมาเดินมาเดินมา
ไม่ว่าเวลา จะผ่านไป ฉันจะรอเธอเสมอ แม้ว่าไกลกันแค่ไหน ใจยังคงผูกพัน ไม่เปลี่ยน แม้
ห่วงยางลอยไปนู่นแล้ว
ไม่มีมือให้จับ แต่รักนี้ยังคง
ห่วงยางอินไปแล้ว
อยู่ในใจ
ห่วงยางไปอันนู้นแล้ว ห่วงยางอินเข้าใจวะ
ทุกคืนที่เหงา และคิดถึง ฉันจะส่งใจ ไปถึง